นาเซอร์ เอลเคไลฟี่ครับย้ำอีกรอบครับบอกว่าเปแอสเชต้องมีเลโอเนลเมสซี่และคิเลียนเอ็มบาเป้เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ เอาละครับแต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับหากใครอยากได้บทวิเคราะห์วิจารณ์ดีๆนะครับง่ายนิดเดียวครับทางเข้าอยู่หน้าช่องตะลุมบอลนี้เลยนะครับหากใครสนใจรับข่าวสารนะครับหรือบทวิเคราะห์วิจารณ์ต่างๆก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับ เอาละครับเรื่องราวของทางเลโอเนลเมสซี่แล้วก็เอ็มบาเป้ครับล่าสุดนะครับทางนาเซอร์เอลเคไลฟี่ประธานสโมสรของเปแอสเชก็ได้มีการออกมาย้ำอีกรอบหนึ่งครับว่าสโมสรเปแอสเชนะครับจะทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะรั้งตัวนักเตะอย่างเมสซี่และเอ็มบาเป้ให้อยู่กับทีมต่อไปนะครับโดยล่าสุดนะครับสื่ออย่างมาก้าได้เอาบทสัมภาษณ์ของนาเซอร์เอลเคไลฟี่มาเผยแพร่นะครับโดยนาเซอร์เอลเคไลฟี่ก็ได้พูดว่าเราโชคดีมากๆที่มีผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกอยู่กับเราเรากำลังทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อรักษาให้เขาอยู่กับทีมเรากำลังวิเคราะห์สิ่งที่ต้องทำและทำให้แน่ใจว่าสามารถดำเนินการต่อไปกับพวกเขาได้มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำและจะต้องไม่ให้เกิดความผิดพลาดโดยในฤดูกาลนี้นะครับเอ็มบัปเป้ก็ถือกำลังทำผลงานได้อย่างสุดยอดนะครับลงเล่นไปสามสิบสามนัดทุกรายการยิงประตูให้กับเปแอสเชไปสามสิบเอ็ดลูกนะครับและก็สัญญาของเอ็มบัปเป้จะหมดในปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนทางเลโอเนลเมสซี่ครับก็ผลงานดีเหมือนกันนะครับและสัญญาของเมสซี่ก็จะหมดลงในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับสำหรับเลโอเนลเมสซี่เองครับก็มีข่าวลือนะครับว่าเขาอาจจะย้ายกลับไปอยู่กับบาร์เซโลนาอาจจะย้ายไปอยู่กับอัลฮิลาในลีกซาอุดิอาระเบียหรือไม่ก็อาจจะย้ายไปอยู่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกานะครับกับทีมอินเตอร์ไมอามี่ของเดวิดเบคแฮมนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่นาเซอร์เอลเคเลฟี่นะครับออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็เชื่อแฟนๆของเปแอสเชก็สามารถลุ้นได้นะครับเพราะเชื่อว่าเปแอสเชเองก็จะทำทุกวิถีทางเช่นกันนะครับในการรั้งตัวของนักเตะทั้งสองทีมเอาไว้ให้ได้อยู่กับทีมต่อไปนะครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคิดว่าเมสซี่กับเอ็มบาเป้ฤดูกาลหน้าจะได้เล่นร่วมกันอีกหรือเปล่าที่เปแอสเชคอมเมนต์ส่งหัวใจมาบอกกันหน่อยนะครับ เอาละครับแต่ก่อนที่จะพูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับใครอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับอยากได้บทวิเคราะห์วิจารณ์ดีๆนะครับก็สามารถเข้าไปได้เลยครับทางเข้าอยู่หน้าช่องตะลุมบอลนี่เลยนะครับจะมีลิงก์อยู่ด้านใต้ก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับเอาละครับในค่ำคืนวันนี้สองคู่ชูชื่อนะครับคู่แรกครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีให้เชียร์ทีมชาติเซอร์เบียไปได้เลยครับวันนี้พวกเขาจะยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมชาติมอนเตเนโกร สำหรับคู่นี้นะครับทีมชาติเซอร์เบียผลงานโดยรวมช่วงหลังนี้ก็ถือว่าดีแล้วครับชนะคู่แข่งรวดมาสองเกมติดต่อกันเกมเปิดหัวยูโรหนนี้ก็ทำได้ดีครับเปิดบ้านเอาชนะลิทัวเนียไปสองประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับทีเด็ดของทีมชาติเซอร์เบียในทีมชุดนี้นะครับอยู่ตรงที่กองหน้าของพวกเขาแล้วครับสามประสานในกองหน้าจะมีทางดูซานวลาโฮวิชครับดูซานทาดิชและอีกหนึ่งคนก็เป็นอเล็กซานดรามิโตวิชครับก็ถือว่าเป็นชุดกองหน้าที่ถือว่าคมเลยทีเดียวครับวันนี้จะยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมชาติมอนเตเนโกรซึ่งผลงานโดยรวมช่วงหลังห้าเกมที่ผ่านมาครับชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเสมอไปหนึ่งและก็แพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันนะครับแล้วก็สามนัดหลังสุดในการเล่นในบ้านตัวเองปรากฏว่าไม่ชนะใครมาเลยครับตลอดสามเกมที่ผ่านมาดังนั้นเกมนี้ครับผมเชื่อมั่นในเกมรุกของทางเซอร์เบียครับพวกเขาน่าจะมีดีพอน่าจะบุกไปเก็บสามแต้มได้ไม่ยากในเกมนี้นะครับคู่นี้เชียร์เซอร์เบียไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมชาติฮังการีไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดปุสกัสอารีนานะครับต้อนรับการเยือนทีมชาติบัลแกเรียสำหรับคู่นี้นะครับทีมชาติฮังการีผลงานโดยรวมช่วงหลังก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยครับเพราะหกเกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งไปสี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเท่านั้นนะครับแล้วสถิติการเล่นในบ้านช่วงหลังก็ถือว่าดีด้วยครับชนะคู่แข่งรวดมาสองเกมติดต่อกันสำหรับตัวทีเด็ดของทางฮังการีในทีมชุดนี้นะครับอยู่ที่สองกองหน้านะครับที่มาจากทางฝั่งของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคนแรกครับโดมินิกโซโบซาไลจากอาร์เบไลซิกอีกหนึ่งคนครับโรแลนด์ซาไลจากไฟบวกซึ่งทั้งสองคนนี้นะครับกำลังผลงานดีกับสโมสรของตัวเองครับน่าจะเป็นทีเด็ดได้ในค่ำคืนวันนี้ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมอย่างบัลแกเรียผลงานโดยรวมช่วงหลังไม่ดีเลยครับไม่ชนะใครมาสองเกมติดต่อกันดังนั้นคู่นี้ครับเชียร์ทีมชาติฮังการีไปได้เลยนะครับ สองคู่ชูชื่อในคืนนี้ของผมนะครับคู่แรกครับเชียร์เซอร์เบียคู่ที่สองครับให้เชียร์ฮังการีไปได้เลยนะครับ เอาละครับในค่ำคืนวันนี้นะครับเกมที่หยิบยกมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นเกมระหว่างทีมชาติฝรั่งเศสครับวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมชาติไอร์แลนด์นะครับซึ่งเกมคู่นี้เป็นเกมยูโรรอบคัดเลือกครับคู่นี้จะเตะในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับสำหรับความน่าสนใจในเกมนี้นะครับทีมชาติฝรั่งเศสเกมเปิดหัวยูโรหนนี้ทำได้ดีมากๆครับพวกเขาเอาชนะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับในเกมนี้ครับเอ็มบัปเป้ยิงคนเดียวสองประตูและก็จ่ายไปอีกหนึ่งลูกครับฉลองการเป็นกัปตันทีมคนใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับวันนี้ครับตัวหลักๆก็อยู่ครบนะครับเอ็มบัปเป้อองตวนกรีซมันคิงลี่โคมองโอลิเวียชีรูนะครับจะเป็นสี่ประสานในเกมรุกแดนกลางครับนำทัพโดยชัวเมนี่นะครับอาเดียงราบิโอนะครับก็ถือเป็นชุดที่แข็งแกร่งมากครับก็ถือผลงานดีมาตั้งแต่บอลโลกแล้วก็มาจนถึงตอนนี้นะครับความมั่นใจก็นี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมด้วยครับวันนี้จะยกคนนะครับบุกไปเยือนทีมชาติไอร์แลนด์ซึ่งถือว่าผลงานโดยรวมช่วงหลังก็ทำได้ดีครับชนะคู่แข่งรวดมาสองเกมติดต่อกันนะครับแล้วก็สถิติในการลงเล่นในบ้านสี่นัดหลังสุดชนะคู่แข่งไปถึงสามเกมนะครับโดยรวมถือว่าดีเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับคู่นี้ย้อนกลับไปดูสถิติ Head to Head ย้อนหลังนะครับปรากฏว่าทีมชาติฝรั่งเศสทำได้ดีกว่าเยอะมากชนะไปถึงสี่เกม แล้วก็เสมอไปหนึ่งโดยไม่แพ้กับทีมชาติไอร์แลนด์เลยนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับดูจากฟอร์มการเล่นในช่วงหลังนะครับที่ทางฝรั่งเศสกำลัง top form โดยเฉพาะนักเตะอย่างเอ็มบาเป้ครับก็เชื่อว่าเกมนี้เอ็มบาเป้จะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ฝรั่งเศสบุกไปเก็บสามแต้มได้ในวันนี้แหละครับคู่นี้เชียร์ทีมชาติฝรั่งเศสไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตะลุมบอลในทุกๆช่องทางด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ